ร่วมมือกับ Who is My Chef อร่อยจริงๆเชียว เสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดต้อนรับไลอ้อนซันฟอร์
เสียงอยู่ใสเสียง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ
ดีครับ
ผมมานานแล้วครับ อ๋อเสียงกินอยู่นะฮะ โอ้โห วันนี้พร้อมแล้ว
พร้อมนะครับ
เห็นบอกวันนี้มีบทเพลง เมดเล่มาฝากด้วย
ครับผม
สี่ร้อย กว่าเพลง
โอ้โห
ว้าว
ถ้าเขาร้องไหว
ล็อก และอันน่ะไม่มีปัญหาครับ
แต่ว่า
ผมกับซันนี่เสียงแตกแน่
โอ้ไม่ไม่ทันนะฮะ
ใช่
แตกหนุ่ม
ครับ
ถ้า พร้อมไหมพร้อมไหมนะ
ๆพร้อมครับ
จัดไปเลยฮะไลอ้อนซันฟอร์
ขอดูมือหน่อยได้ไหม
เสียงอยู่ไหน
ว่าไป
ใครเขาขูดก้อนหินขูดต้นไม้ขูดดินหาเลขก็ทำไป จะทาแป้งคางคกตามสบาย เรามีเคล็ดเลขเด็ดแบบง่ายๆลูกทุ่งให้เลขท้ายจะได้ไปซื้อกัน
วันหวยออกลืมตาตั้งนะโมสองคราพันหน้าสบายใจ พอใครเปิดเพลงดังก็ฟังไว้ ตีให้แม่นแล้วแทงด้วยเลขท้ายกลับหน้ากลับหลังไว้เป็นไงง่ายไหมคุณมา
เลขเด็ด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 เลขเด็ดเด็ดเด็ดลูกทุ่งเลขท้ายเลขเด็ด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 เลขเด็ดเด็ดเด็ดลูกทุ่งเลขท้าย
ยังไง
เป็นนั้นเลขหนึ่งโอเคอย่างปูนาคาเกโบรักสีดำตีแปดแปดดีไหมให้มันย้ำรองเท้าหน้าห้องมองเบอร์อย่าเพิ่งทำแทงเลขออกซ้ำๆเพลงกระทงลอยคา เพลงมากัดจัดไปเลขหกก็ตกใจแทงไว้ก็ต้องตามเลขแตนยงโยเลขสี่อย่าพีพลา ผู้สาวทะเลาะให้เหมาะต้องเลขสามจะเพลงในเชิญถามที่ความได้ทุกเพลงเลขเด็ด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 เลขเด็ดเด็ดเด็ดลูกทุ่งเลขท้ายเลขเด็ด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 เลขเด็ดเด็ดเด็ด ลูกทุ่งเลขท้าย
เฮ้ยเฮ้ย ยังไงอะยังไง
ยังไงอะยังไงอะ ดีดกันเชียว ดีดแต่เช้าเลยวันนี้
เอามาแล้วเว้ย
เอามาแล้วว่ะ
เอามาแล้วเว้ย
มาแล้วว่ะ
ผมเจอเลขหก ผมเจอเลขเจ็ด
ใครมีเลขเจ็ดบอกกันด้วยนะ
หุยหา
เสียงปรบมือพี่หม่ำดังๆหนึ่งทีว่า
ไม่มา
อ๋อไม่มา
เสียงมา
เป็นซาว
ความสุขเล็กๆของเราชาวบ้าน ความหวังน้อยๆของคนทำงานแม่หวยรับประทานยังหวยยังฟัง
แจ่มแจ่มเว้ย
สุดยอดยิ่งยงเขาบอกตรงๆไม่งงไม่งงเพลงสมศรีนะพี่ชายไม่เราก็ต้องลองตามลงไป ได้เช็บฟัดออกวันนี้ตามไม่หายพอฟังให้ไหวแทงต้องไปเป็นสาว
เพลงในเดือนเก้าฉันไก่จ้าก็สายันยืนยันเลขเก้าไป พอใส่นุ่งสั้นไม่ตีเลขอะไร ไม่รู้ไม่ชี้สุนารีเขาบอกไปเลขห้าหกแห่งได้ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ้าวเลขเด็ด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 อันเลขเด็ดเด็ดเด็ด ลูกทุ่งเลขท้ายเลขเด็ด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 อันเลขเด็ดเด็ดเด็ด ลูกทุ่งเลขท้าย อันแทงแต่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 มาแต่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  อันแทงแต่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 มาแต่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 
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ลูกทุ่งเลขท้าย
เหนื่อยกันหรือยังจ๊ะ
เหนื่อย
ไม่ถามเขา
พี่ถามพี่ถามคนประกวดกับแม่แม่
เราก็เหนื่อยสิพี่ไม่ได้ออกงานนานช่วงนี้
ใช่
ครับ ฝั่งนี้จะร้องได้ชัดมากเลย
ใช่ครับ
ลูกทุ่งเลขท้ายชอบท่อนแจ่มมาก
อ่า
เพลงเพลงนี้คงไม่ได้ร้องนาน
อ่า
ร้องจ่องจ่อง
ใช่
แปลงเนื้ออ่ะพูดถึงเพลงนี้
ครับ
ร้องลิเกให้แม่แม่ๆฟังหนึ่งกลอนสด
เอ้ยถามตรงๆนะ
ๆ ครับ
กดได้ปะ
อยากให้โชว์
อะไรนะ
เราเป็นลิเก
วันนี้นอกจากร้องลิเกแล้ว เอาเพลงใหม่ดีกว่า ช็อต feel มันเพลงลูกทุ่งที่ร้องเพลงเขาจะนับถือหรือเปล่าแล้วเช้าเช้าแต่แง่แต่แง่เลย
เออ อีกเพลงหนึ่ง เดี๋ยวให้เขาลองเขาลองทายว่าเพลงอะไรดีกว่า
ฮะ
ให้เขาลองทาย
ถ้าเขาทายผิดนี่ก็ฮาเลยนะ
เอาให้อับอายไปเลย เพลงอะไรรู้ไหมครับ
ไม่รู้
โหแถบแถบซ้ายยังพอช่วยชีวิตเราได้
ใช่
เออผมว่าลำพังแล้วตรงนี้ไม่เท่าไหร่ครับพี่ยอดชัดมากเลยพี่ขอบคุณครับนะครับ ช็อต feel นะครับ
อะไรฮะ
อะไรพี่
อะไรฮะ อะไรนะครับ
อ๋อจะเต้นด้วย
ผมจะมาเต้นด้วย
ได้
อ๋อช็อต feel ใช่ไหมพี่
รวยรวยปังปังมีไหมฮะ
ด้วย
โอ้ยรสนิยมดีมาก
ผมชอบนะฮะ
ใช่ครับ
คู่แข่งตัวตึงเยาวราช
เพลงนี้ไม่ธรรมดา
อืมโอ้
นี่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ฮะ
เอาคนละท่ากันพอคนละท่ากันใช่ไหมฮะ
แค่กวักมือเฉยๆครับ
ครับ
พี่ๆน้องๆที่อยากจะคล้องมาลัยเชิญได้เลยนะฮะตอนนี้ หนึ่งสองสามหมดเวลาแล้วนะครับผมขอบคุณครับ
โอ้ ยังไม่ทันเดินเลย
อีกหน่อยนึงพี่
อ่ะเดี๋ยวคล้องได้นะแม่แม่เดือนแม่ดาวนะคล้องได้ครับขอขอคนละพวงก็พอฮะ
ครับ
อะไรนะพี่
คนละพวง
หมายถึงขอเผื่อให้ผมสักพวงหนึ่งอะไรเงี้ย จะได้ไม่อายจะได้ไม่อาย
คนละพวง อ๋อ สแกนได้ไหมได้เลย
สแกน
แกนะ
อ๋อของเราเหรอ
อ๋
โอ
ของเราก่อน
อ
ครั้บ
อะ ตัวอย่าง
มา
ตัวอย่างที่ดีก็มาแล้วเนาะหนึ่งพวง
ครับ
ครับผม
เป็นลูกหมี ของน้องไรอันเป็นลูกหมี
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อน่ารักน่ารัก
เป็นลูก
พวกเราไม่ขออะไรมาก
ครับ
ครับผม
อ่ะขอลูกช้างเลยได้ไหมฮะ
โอ้โห
ทีเดียวเลยจบจบ
นี่กำลังมา คุณแม่กำลังควักอยู่
กำลังมามามา
ของคุณสองคนน่ะ
ใช่มาช้าหน่อย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ใช่
แต่ก็มา
กำลัง
มาแล้วมาแล้ว
แต่เห็นว่าของพี่พันธ์นี่เขาเรียกให้ไปรับรางวัลด้วยนะ
นี่แม่มาแล้ว
เป็นเหรียญป่ะครับผมมันน่าจะเป็นเหรียญนะฮะ มาแล้วโอ้โ
ร้องลิเกขอบคุณแม่
ฮะ
ห
ลิเกขอบคุณแม่เป็นไง
ชอบลิเกฉันจะไม่หาไปเล่นด้วยเลย
เออเอามาแล้วครับโอ้สวยเลยโอ้ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
โอ้น่ารักจังเลย
งดงาม
อ่าตัวอย่างสองคนมาแล้วเนาะ
ของคุณก็กำลังมาของคุณกำลังมา
ช้าเนาะ ช้าเนาะบ้านผมเนี่ย
โอ้
อะไรนะฮะ
มาฮะอะไรนะ
ฮะ
นาอะไรนะว่าไงนะคอม
อ๋อดูหน้าดูหน้าด้วยว่าช้าได้ยังไง
ดูหน้าด้วยเออ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อให้พี่พันธุ์ด้วย
โอ้ย
เพราะคนผู้ฟัง
แหมชอบจริงเพลงนี้
ทำตัวเป็นตู้คาราโอเกะเลยหยอดตังค์ปุ๊บร้องเพลงได้เลย
ขาดอีกห้าใบจะครบชื่อผมแล้วนะฮะ จะรับดีหรือเปล่าเนี่ย เอาก็ได้ครับผมจะไปทำบุญกับครอบครัวแล้วกันนะฮะ
โอ้ใจบุญด้วย
ใจบุญรักครอบครัว
ไอตอนไปเหมือนไมค์มันซื่อกับเราไม่ไม่ทำบุญนะ
เออทำ
ไม่ฮะ
ฮะ
ทานนะนะทำทาน
ทานนะฮะกลางคืนฮะเป็นทุนอาหารกลางคืนฮะ
ทาน
ครับ
อ่ะมีอีกไหมฮะ
มีหนึ่งเพลงครับ
มี มีไหมฮะแม่แม่
อีกหนึ่งเพลง
อีกหนึ่งบทเพลงมาลัยมาลัย
อะไรใช่ไหม
มาลัยมีไหมฮะพวงมาลัยในรถก็ได้แม่
อืม
หมดแล้วนะฮะอ่ะต่อกันเลยฮะเพลงนี้สนุกสนุกกัน
ครับ ครับผม
ครับ
จัดไปฮะ ดีมาก
ยัง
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 ครับ
ยังพี่
ไม่อย่างนี้สิ
ตลกวันนี้อยู่ตายเลย
โอเค
พี่พันอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันพี่
พี่พันธุ์อยู่ด้วยกันด้วยดีกว่า
ผมเต้นด้วย
เต้นด้วย
ช็อต feel
ชอบเลยท่านี้
ยังไงอะยังไง
มือมา บอกมือหน่อยเออนะครับด้านหลังด้านหน้ามาจ้า เฮ้เฮ้
เกิดอาการอยากจะเที่ยวเที่ยวงานวัดคืนนี้มันต้องจัดต้องจัดไปขึ้นชิงช้าสวรรค์รถไก่ทั้งทั้งเครื่องไฟหนังกลางแปลงจอใหญ่ ใครเขาก็ไปกัน
เราลองไปชวนนวลนาง รีบโทรหาหนูแฟนแน่แน่แน่โดยทันทีแต่เธอว่าคืนนี้สิ เธอไม่ว่างอ้างธุระไม่เป็นไรเราก็ไปเที่ยวพลางพลางเห็นไว้ไว้อยู่ไม่ห่างน้องคงคู่กับใคร ช็อต feel ตรงกลางดวงใจ
ช็อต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 มันช็อตมันช็อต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 มันช็อตมันช็อตจากนี้จะถึงกับช็อตมันช็อตมันช็อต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 มันช็อตมันช็อต
ไม่อยากรู้ไม่พูดใจเย็น
และไม่อยากเห็นปิดตาเอาไว้
ไม่อยากพูดเพราะมันเจ็บ
มากเลย
ใจ
เก็บเพลงไวมาก
ไว้ทั้งที่ใจรุ่มร้อน
ไม่ฟังไม่มองไม่กล่าวไม่อยากรู้เรื่องราวที่มาหลอกหลอนช้ำใจอยากกลับบ้านนอนที่ประตูลงกลอนร้องไห้
เกิดอาการคุ้มคลั่งรักของน้องเป็นประตูที่หมดเลยนั่นคือคนที่ใช่ อยากตะโกนขึ้นมาว่าพี่ไม่ใช่ควายน้องมาทำเกินไป เซอร์ไพรส์เกินจะเดียว
ช็อต feel จนกลางหัวใจ
ช็อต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 มันช็อตมันช็อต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 มันช็อตมันช็อตจากนี้จะถึงกับช็อตมันช็อตมันช็อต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 มันช็อตมันช็อต
ไม่อยากรู้ไม่พูดใจเย็น
ไม่อยากเห็นปิดตาเอาไว้
ไม่อยากพูดเพราะมันเจ็บหัวใจ ปิดปากเงียบไว้ทั้งที่ใจรุ่มร้อน
ไม่ฟังไม่มองไม่กล่าวไม่อยากรู้เรื่องราวที่มาหลอกหลอนและช้ำใจอยากกลับบ้านนอนนะปิดประตูลงกลอนร้องไห้
ช็อต feel ช็อต feel ช็อตช็อต feel ช็อต feel ช็อตช็อต feel ช็อต feel ช็อตกันไป ช็อต feel ช็อต feel ช็อตช็อต feel ช็อต feel ช็อตช็อต feel ช็อต feel ช็อตกันไป ยังไงน้องฟองโชว์เอวหน่อย
เพื่ออะไรวะ
ชอบชอบอ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไป กูอายมากเลยตอนนี้
ไม่ยาก
หมดแล้วพี่
อ๋อเหรอ
แสดงว่าติดหู
ติดหูท่อนฮุก
ใช่
ร้องโหดีเลยปิดตาเอา
หัวไวมาก
หัวไวครับ
อืมหัวไว
ดีฮะ สุดๆจริง
เก่งกับ
โอ้
ช่วยถือ
ได้ครับคุณพ่อได้
นะครับแล้วก็ฝากผลงานไปด้วยนะฮะมีเพลงช็อต
ครับ
เพลงช็อต feel ครับ
ฟิล แล้วก็
ลูกทุ่งเล็กท้ายครับ
แล้วก็เร็วๆนี้ครับ อีกอีกอีกหนึ่งเพลงจากพวกเราครับ
ครับผม
RSF อันนี้ต้องบอกว่ามีท่าเต้นด้วย
ใช่
แต่เร็วๆนี้ครับ ตอนนี้ถ่าย เอ็ม วี เพิ่มให้แน่นเลย
โอ้
นะฮะ
เพลงบอกชื่อเพลงได้ไหมฮะหรือว่าอุบไว้ก่อน
โอ้โห
ขอขออนุญาตอุบไว้ว่าเป็นตัวตึงแล้วกันครับ
ใช่
อ๋อประมาณนี้แล้วกัน
ใช่ครับเพลง
อ่าเร็วๆนี้
ครับ
นะครับ
รู้กันแค่นี้พอ
รู้แค่นี้นะฮะ
รู้แค่นี้พอไม่ต้องประกาศ
ยังไงก็ขอความกรุณาเอ่อต้องบอกต่อด้วยนะฮะ
ครับ ก็ดีเหมือนกันครับ
ก็ดีก็ดี ตัวตึง
ใช่ครับ
ตัวตึง ใช่ครับ
นะ
เพราะว่าถ้าเรื่องหลุดออกไปเนี่ยคนที่โดนด่าไม่ใช่พวกผมไง
ก็คือ
สบายใจ
ก็คือใครฮะ
ก็ใครก็แล้วแต่ครับ
อ่าโอเค
วันนี้เป็นพิเศษด้วยเพราะรู้ว่ามีไมค์ทองคำใส่เป็นคิดมากเลย
วันนี้คุณเดือนก็ถ่ายคลิปยาว สามสิบ นาที
ครับ
ไปลง TikTok YouTube
เอ่อช่องเขาเอง
ใช่ฮะ
อ๋อ
รับรายได้คนเดียวไม่ได้แบ่งใครด้วย
โอ้โห
ใช่ครับ
เออมันเอารายได้ตรงไหน TikTok เนี่ยพี่ยังงงเลย
เขาถ่าย
แปะตะกร้าพี่
อ๋อไม่เหรอ
แต่ละการด้วยเหรอ
ร้านยี่สิบบาทอะนะ
ครับ
อ่ะก็ติดตามแล้วก็มีละครด้วยนะใช่ไหมฮะ
ครับ
ละครครับ
เร็วๆนี้นะฮะน่าจะ on air
ปีหน้า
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 ปีหน้าใช่ครับ
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เสียงปรบมือกับน้องไรอันซันฟอร์ครับครับขอบคุณนะครับ จ้าจ้าได้จ้าแม่จ้าสวัสดีจ้าเออน่ารักจังเลยรุ่นนี้ผมชอบเลยนะ ต่อไปนะฮะ น้องๆ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ